ก็บ่ฮู้ดอกว่าข้างหน้าสิเป็นจังใด ยามเหนื่อยก็จมพอเข้าใจ แนวสาวบ้านนอกคำว่าท้อ บ่มี
ฟาด
ขอบคุณค่ะ
คือมาเล่นเข้ากันคักเถอะ <laughs> พูดว่ามันซ้อมใช่กัน
บ่ครับจับจูดครับ
จับจูดนี่จับจูดแบนบ่ต้องซ้อม ขอแค่นัด <laughs> เป็นไง ตื่นเต้น
ตื่นเต้นค่ะ
แต่ร้องดีนะร้องดี
เข้าเลยครับ
ร้องดีไหมอาจารย์ติ๊ก
ร้องดีมากเลยครับ
ถามความเห็นออตตี้ก่อน เป็นไงผลงาน
เห็นภาพชัดเจนเลยครับว่าน้อง มีใจที่รักและสู้นะครับ เพื่อครอบครัวเพื่อคนที่อยู่ข้างหลังมากเลยนะครับ
โอ้ยจะเพิ่นเบาไทยเนาะ
เอ้ยอ่อนซ่อนเลย
<laughs> ท่านผอว่าไงครับ ฟังความเห็นท่านผอครับ
โลดลองดีครับ
ครับ
ลองแล้วเห็นภาพที่
ครับ
เนื้อหาของเพลงที่ครูเฮ็ดให้ก็ น้องสื่อสารได้ ลงตัวครับพวก
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เสียงดีเนาะ
ครับผม
ได้นอนอิ่ม
นอนอิ่มค่ะ
ตั้งแต่ได้แชมป์มาบ่ได้พักเลยนะครับ ตะเวนรับงานเดินสายขนาดเลย ห่อเข่าสาวบ้านนอกนะครับ เผยแพร่วันที่ 6 เมษายน ดู MV เต็มๆ จากสาวแอม เพลงนี้เป็นเรื่องเล่าของเป็นชีวิตของ หลายๆคนที่ เขามาประกวดร้องเพลงนะครับบ่ได้หมายถึงชีวิตของน้องแอมคนเดียว เป็นอีกหลายๆชีวิตที่เราเห็นเพิ่นมาประกวดร้องเพลงออกทีวีรายการนั้นรายการนี้ เพลงนี้สินำเบื้องหลังของแต่ละคนที่เดินทางมาแข่งขันนะครับ ว่ากว่าสิได้ออกทีวีบ่มันเรื่องง่ายเลย หลายคนต้องไปทำงานรับจ้าง ไปกลมั่นรับจ้าง กว่าสิได้เงิน พอเป็นค่ารถ มาแข่งขัน ผู้สาวลางคนออกทีวีงามๆนี่อีหลีแล้วเดินทางไกล มาหอด หมอชิด มาหอดขนส่ง บ่ได้อาบหอดน้ำผู้ลางคนไปลอยอาบน้ำในห้องส้วม แล้วก็ยามมาออกทีวีก็ยิ้มมาแต่อีหลีเนี่ยน้ำบ่ทันอาบได้ฮะ <laughs> หลายคนมาละชนะก็ถือว่าหอบความสมหวังกลับบ้านนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็มักสิแพ้ ก็ กลับบ้านด้วยความผิดหวังทั้งๆที่เตรียมตัวมานานแสนนาน นั่นคือชีวิตของคนที่มาสู่ โดยเอาเสียงเพลงมาเป็นสะพาน นะครับ เพลงห่อเข่าสาวบ้านนอกของน้องแอมก็สิเล่าชีวิตนั่นในบางมุมบางส่วนให้พี่น้องได้ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ เอามีหยังสิฝากเพิ่มเติมเกี่ยวกับเพลงนี้บ้าง
ค่ะน้องแอมกาขอฝากติดตามเพลงนี้ในเด้อค่ะน้องแอม อยากจะให้กำลังใจในหลายๆอาชีพแล้วก็ อยากให้เพลงนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้หลายๆคนหลายๆอาชีพที่กำลัง มาเฮ็ดงานอยู่ต่างบ้านค่ะให้มีกำลังใจเพื่อคนข้างหลังค่ะ
ครับ
อยากให้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้เวลาฟังเวลาท้อให้มีแห้งสู้
ว่ามันถอดแล้วเบิ่งแห้งไห้ไปตื้มมาแล้ว
มี MV บ่ครับ
มีค่ะแล้วก็น้องแอมเป็นคน แสดง MV เองพร้อม
โอ้ย
โอ้เป็นนางเอก
ซ่อน
เมียนค่ะเป็นอัน นักร้องสาวขี่ไหว่าสันว่าคู่มันว่า
โอ้
เห็นพี่สำคัญบอกว่าห่อข้าวห่อตั้งแต่เช้าตี 5 เลย
ใช่ค่ะ
ปัด
ห่อตั้งแต่เช้าได้กินอีกเทื่อนึงตี 2ว่าสัน
เออ
<laughs> ขมคอเลยครูค่ะ
แต่ เวลากินต้องกินจริงแต่ว่าห่ออีหลีห่อแต่ตี
กินแซ่บ
5 มื้อนึงแล้วไปกินอีกตี
ครับ
5มื้อต่อไป
โอ้
แซ่บค่ะค่ะ
เออ นั่นแหละ
ปลาร้าสุดๆอร่อยมาก
ห่อเข่าสาวบ้านนอก
พ่อเขา
ไปเบิ่งความหมายของเพลงนี้นะครับคำว่าห่อเข่าบ่ได้หมายถึงห่อเข่าอีหลีอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แต่หมายถึงห่อกำลังแรงใจ
ห่อความฝันเนาะ
ซึ่งลางเทื่อกำลังแรงใจบ่ได้หมายถึงความสมบูรณ์เด้ บ่แม่นความคิดฮอดความฮักอย่างเดียว อาจจะเป็นความลำบากของพ่อของแม่ก็ได้ ความลำบากก็คือจังแจว
ครับ
ความสมบูรณ์ก็คือจัง อิหยังก็บ่ฮู้ <laughs> ติดตามเบิ่งครับห่อเข่าสาวบ้านนอก
ครับผม
สิฮ้องอีกจักเพลง
อีกหลายเพลงเลยครับ
จากเพลงค่ะ
สิเปลี่ยนกันฮ้องหรือสิฮ้องทีละคน
สลับก็ได้ค่ะ
สลับดีกว่าเนาะ
สลับนะ
อ่ะ
อ่า
น้องแอม
ต่อไป
ห่อข้าวสาวบ้านนอกต่อไปอยากให้พี่คนไหนมาร้องลูก รู้สึกว่าเพิ่นสิเป็นน้อง เป็นน้องลา
ค่ะ
เห็นบ่
อ๋อน้องลา
เอาให้น้องแอมเชิญเลยดีกว่า